กราบสวัสดีนะนะครับผมวันนี้ จะมา พูดเรื่องข้อห้ามการตกปลากดนะครับ ก็ ที่ผมผ่านมาหรือว่าที่เคสที่ผมผ่านมานะครับว่า ผ่าน ในการตกปลากดเขาไม่ให้ทำอะไรบ้าง ข้อห้ามนะครับ อย่างแรกเลย ต้องฝากกดใจกดหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ ถุงอ่อยครับผม เจอกันประจำ อ่อยอย่าขาดอย่าแตกนะครับผม ถ้าอ่อยขาดอ่อยแตกก็คือกลับบ้านเลยครับ แล้วก็ข้อสองครับผม ผ้าผ้าที่เราเช็ดนะครับ ผ้าที่เราเช็ดมือ ที่นั่นนะเช็ดมือเช็ดเหยื่อจับ ปลากดปลดห้ามเอาไปล้างที่เราตกนะครับห้ามเอาไปล้าง ห้ามเอาไปเช็ดเด็ดขาดนะครับ อ่าข้อสาม เลือด เลือดเน่าๆ เหม็นๆนะครับอย่าเอามาอ่อยอย่าเอามาใช้อย่าเอามาสาดลงน้ำครับเพราะว่าปลากดมันไม่ได้ชอบ ของเหม็นครับผม มันชอบของคาวครับ ของเหม็นนี่มันจะไม่แตะเลยครับผม ทำไมเหยื่อเอ้าเหยื่อเหม็นอยู่ทำไมเหยื่อน่ะ ยังไงมันก็กิน ยังไงมันก็เข้าแต่ถ้าเป็นเลือดเน่าๆแบบไม่ได้เข้าตู้เย็นแบบ ทิ้งไว้เดือนสองเดือนอยู่ข้างนอกแบบเน่าแบบ ก็คือเคสนี้เนี่ยน้าคนหนึ่งเขามาตกด้วยกับผม คนละฝั่ง ผมก็ชวนชวนน้าเขามา น้าเขาทิ้งอ่อยทิ้งอะไรเสร็จ เขาก็เปิดนี่แหละเปิดขวดปุ๊บ เตะดังเข้ามาเลยปั๊บ โอ้ เหยื่ออะไรจะมากินแรงแท้ เตะดังเสร็จปุ๊บผมก็เลยจับโทรศัพท์มาโทรหาอ่าฉุกเฉินไปตึ้งโอ้ยใช่ แกก็ลงสาดลงไปในน้ำมันไม่มีฟองเลยครับมันเป็นแค่เลือดกลิ่นเหม็นเฉยๆครับมันไม่มีฟองไม่มีกลิ่นคาวเลยครับคือเลือดมันหมดคาวไปแล้วครับผม ไม่ให้เอามาใช้นะครับ แล้วข้อที่สี่ ก้นบุหรี่อันนี้ผมเจอมานะอันนี้ผมเจอเจอเจอมาเองเจอกับตัวเองเลยครับ ก็เพื่อน ดูดบุหรี่ ปากกำลังได้ดึงเลยผมกำลังดึงดึงดึง เพื่อนดูดบุหรี่ปุ๊บโยนไปตรงตรงมันกินนั่นแหละ เดี๋ยวไปปุ๊บ เงียบกิ๊บ อันนี้ที่ผมเคยโดนมานะครับเอาเอาที่ผมเคยโดนมา เคยที่ผ่านมาเช็ดมา เงียบเลยครับเงียบเป็นแต่มันเงียบไม่นานครับผมก้นบุหรี่นี่ประมาณสองชั่วโมงไปครับเงียบเลยครับ ประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมง ประมาณนั้นนะครับสองชั่วโมงได้ เงียบไปเลย แล้วข้อที่ห้าเดี๋ยวผมคิดก่อนที่ผมผ่านมา แต่ถ้านะนะมี มีเรื่อง อื่นจะแบบว่าเออห้ามข้อใช้ ห้ามใช้ห้ามอะไรก็แชร์กันได้ครับผมผมก็ พูดที่ในที่ผมผ่านมา ที่ว่า สองปีที่แล้วสามปีที่แล้วหรือปีที่แล้วก็ช่าง ข้อที่ห้า ไก่โกงไก่อ่อยอ่ะ เวลานะนะตกเสร็จ นะนะเก็บกลับบ้านนะครับนะนะอย่า เอาถุงอ่อยอะไรทิ้งลงน้ำแล้วมาล้างตรงน้ำไหลนะครับ ให้นะนะเก็บไปให้หมาให้แมวอยู่บ้านนะครับผมไม่ให้นะนะ ไปทิ้งลงน้ำเลยครับเพราะว่าการที่นะนะทิ้งลงน้ำเนี่ยคนที่มาพรุ่งนี้หรือว่าวันหลังเนี่ยเขาจะไม่ได้ปลานะครับคือปลาจะถอยไปกับโครงไก่ที่นะนะทิ้งเข้าไป ปลาจะไปอยู่ตรงนั้นครับไปชุกชุมอยู่ตรงนั้นคือ ง่ายๆคือมันไม่มีผ้าแยงเนาะมันก็กินมันก็ อิ่มแล้วครับปลา ปลาอิ่มแล้ว นี่ปัญหาว่าทำไมน้ำแรกน้ำสองน้ำสามปลากินดีน้ำสี่น้ำห้าปลาไม่กิน ก็เนี่ยมีเหตุการณ์แบบนี้ครับมีเคสแบบถุงอ้อยหลุดบ้างถุงอ้อยแตกบ้างหรือว่านานาตั้งใจเอาทิ้งลงน้ำ ผมแนะนำให้นานาเอากลับบ้านนะครับผม ไม่อยากให้นานาทิ้งเลยครับเอากลับบ้านไปต้มให้หมาให้แมวกินจะดีกว่าครับ อ่าที่หก ที่หก อาจจะเป็น อ่า ส่องไฟครับ ส่องไฟลงน้ำห้ามเลยครับ อ่าถ้าสมมุติว่าผมมาถึงหมายสองสามทุ่มแล้วผมไม่รู้ว่าเล่นตรงไหนลายน้ำตรงไหน อ่านานาต้อง ไปดูคน นานาคนอื่นว่า เล่น ยังไงถามว่าเล่นยังไงลายไหนหรือว่า นานาคนนั้นเขาไม่ตอบ หรือเราไม่รู้จะทำยังไงเราก็ต้องส่องครับนี่คือเราเราจำเป็นเราไม่เห็นลายน้ำเราต้องส่อง แต่ดีๆเราต้องไปเดินไปถามคนที่อยู่ก่อนนะครับว่าเออปลากินแบบนี้แบบนี้ไหมครับปลากินอย่างนี้อย่างนี้ไหม นานาคนอื่นเขาไม่ห่วงวิชาหรอกครับผมเขาจะบอกทุกอย่างเพื่อเพื่อไม่ให้เราส่องไฟนะครับ ก็ กินอันนี้ทีนี้ส่วนมากไปกินมุมนู้นมุมนี้ลายนี้ลายนั้นครับ แต่เราก็ไม่ต้องส่องเรารู้แล้วเราอ่านเกมออกแล้ว แต่งอ่อยลงเลยไม่ต้องส่องหรือว่าถ้านานาคนที่อยู่ในฝายไม่บอก มีวิธีก็คือ ขออนุญาตครับขอส่องไฟ แต่เป็นไฟที่หลีได้นะครับผมแบบหลีได้ แบบ หลีได้นะครับแบบไม่ต้องไม่ต้องเปิดเป็นสองสองสองเวอร์ชันนะครับ อย่างนั้นไม่เอา ต้องเป็นหลีได้หลีบางๆแล้วก็ดูลายน้ำ แต่แต่จะลงอ่อยก่อนนะครับไม่ใช่ว่าลงอ่อยปุ๊บแล้วมาดูลายน้ำนะครับไม่ถูกต้อง ต้องดูลายน้ำก่อนครับก็ลงอ่อย เพราะว่าถ้าเราลงอ่อย ปุ๊บแล้วเรามาส่องไฟคือปลามันเข้ามาแล้วนะครับคือลงอ่อยปุ๊บนี่ปลามันดันถุงอ่อยมาแล้วนะครับก็คือเราต้อง แล้วต้องดูลายให้ดีก่อนครับ ถึงลงถุงอ่อย นานาต้องลง ต้องไม่ต้องลงถุงอ่อยก่อน ดูลายให้มันดีๆก่อนครับ ดูลายให้มันสวยๆ แล้วทีนี้นานาจะรู้ว่า ควรเล่นเหลี่ยมไหน แล้วก็ลงอ่อยเหลี่ยมนั้น หรือนานะวิธีที่สองก็คือนานะเช็คหมาย เช็คคือปั้นเหยื่อ ก่อนลงอ่อยเช็คหมายโยนที่เหลี่ยมที่ว่าตัวเองว่าเหลี่ยมนี้สวยโยนเข้าไป ถ้ามีอาการตอดอาการตึกตักตึกตักได้ตัวขึ้นมา ไม่ต้องส่องไฟเลยครับโยนตรงไหนมันก็กินอ่อยตรงไหนก็กิน ครับ นี่คือวิธีที่สอง ข้อที่เจ็ด ผมคิดไม่ออกนะฮะที่เคยผ่านมายังไงก็ขอให้นะนะได้แชร์ประสบการณ์ให้ผมด้วยนะครับ ว่าเจอแบบเคสไหนที่เขาห้ามตกปลากดมานะครับ แบบ นะนะอาจจะเจอแบบ อุ้ย อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับน้าเบียร์น้าเบียร์ อ๋อ ผมก็จะได้รู้ว่าจะได้ตักเตือน แล้วก็ฝากกดหัวใจกดแชร์กดติดตาม YouTube ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าผมมีเคสอะไรบ้าง ก็ประมาณที่ผมพูดพูดบอก อาจจะมีเยอะกว่านั้นครับ แต่ผมก็ไม่รู้ ผมไม่เคยผ่านมาหรือผมจำไม่ได้ก็ไม่ไม่ทราบนะครับ ก็ให้นานาไปปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติ ผมคิดไม่ออก ผมคิดไม่ออกจริงๆครับผม ก็ให้นาไปปฏิบัติที่ผมพูดห้าม ที่ผมเคยผ่านมานะครับ ห้ามห้าม ห้ามเลยครับ เลือดเน่า ผ้าเช็ดมือ โครงไก่มัดให้ดี โอ้หลายๆอย่างครับบุหรงบุหรี่อย่าโยน ส่องไฟก็อย่าโยนครับผมอย่าส่องลงน้ำครับส่องเป็นแค่หน้าเราก็พอ เพราะว่าหน้าอื่นเขาก็ได้ตกด้วยนะครับ จะมีอะไรอีกเนาะ อย่างนั้นก็ฝากนะนะพี่ๆแชร์ผมด้วยนะครับผมผมผมจะขอบพระคุณมากครับแชร์ให้ผมด้วย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมก็เอาเอาที่เคยผ่านเคสมาบางคนก็อยากจะเจอแบบนี้บางคนอาจจะเจอแบบนี้เออ ฟ้าร้องพับพับฝนตกมันก็แต่พื้นแต่ละพื้นที่นะครับ พื้นที่นี้ฝนตกปลากิน พื้นที่นี้ฟ้าร้องปลากิน มันแต่พื้นที่นะครับ แต่ข้อห้ามหลัก ๆ ก็ผมที่พูดไปนะครับ แต่อย่างอื่นนี่ผมอาจจะไม่รู้นะครับ ผม ครับขอบคุณคุณ นานาที่ติดตามแล้วก็แชร์ผมด้วยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ทราบมากเท่าไหร่นะครับ ก็มือใหม่ครับกำลังตกเมื่อสองเดือนที่แล้วเองครับ ขอบคุณครับ